ที่นี่สราญรมย์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมหนองหานแกรนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ท วันนี้เราจะมาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ของที่นี่กันค่ะ เข้ามาที่นี่คุณจะได้พบกับบรรยากาศของน้ำตกและลำธารทำให้รู้สึกสดชื่นผ่อนคลายสูดอากาศหายใจได้เต็มปอด ในบริเวณภายในมีร้านอาหารกาแฟและเครื่องดื่มไว้ให้บริการ มีมุมนั่งจิบกาแฟชมธรรมชาติที่ร่มรื่น สามารถนั่งได้ตลอดทั้งวันกันเลย เหมาะสำหรับวันพักผ่อนกับครอบครัวและเพื่อนๆ ในวันหยุดสบายๆ นั่งชิลๆฟังเสียงน้ำไหล และสายถ่ายรูปพลาดไม่ได้เลยกับที่นี่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ถ่ายได้ทั้งวันแบบไม่ซ้ำมุมเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่สราญรมย์เป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนอยู่แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศคือดีเหมาะสำหรับวันพักผ่อนมากเลยค่ะ